และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน OverTopup เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึงเกม Moonlight Scatter Dark Gamer ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้ว ชื่อเกมว่า Dragon Rider Idle นั่นเองครับ ซึ่งณตอนนี้ครับในทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ทำการเปิดบริการครับทั้งในส่วนของระบบ Android และ iOS เนี่ยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทำการแปะไว้ให้ครับที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอเลยก็แล้วกันนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในส่วนของระบบภายในของตัวเกมเนี่ยเขาเนี่ยจะทำการฟาร์มทรัพยากรให้กับเราแบบอัตโนมัตินะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยมันเนี่ยก็จะเหมาะมากสำหรับสายวัยทำงานหรือว่าใครเนี่ยไม่มีเวลาอยู่จอเป็นเวลานานๆนั่นเองครับและถ้าหากท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะรับชมคลิปวิดีโอได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของบรรยากาศตัวเกมครับแล้วก็รวมไปถึงครับระบบต่างๆ ภายในของตัวเกมมันบ้างนะครับตรงด้านซ้ายมือครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของ quest นะครับซึ่งผมแนะนำครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยคอยทำ quest แบบเรื่อยๆนะครับเพราะว่ารางวัลจาก quest เนี่ยเขาเนี่ยจะมอบเพชรครับแล้วก็รวมไปถึงครับใบสุ่มกาชาปองเนี่ยมาให้กับเราเนี่ยแบบโคตรเยอะเลยนะครับซึ่งถ้าใครเนี่ยเพิ่งเล่นเนี่ยในส่วนของเพชรเนี่ยโอ้โหมีแบบเยอะมากนะท่านผู้ชมครับเกือบแสนเม็ดกันเลยทีเดียวแจกแบบว่าถล่มทลายมากนะครับและซึ่งแน่นอนครับว่าในส่วนของบรรยากาศของตัว gameplay เนี่ยมันเนี่ยจะทำการเคลียร์ monster เนี่ยแบบเรื่อยๆนะครับเนี่ยไอ้ท่านผู้ชมเนี่ยเราสังเกตด้วยดีๆ เห็นไหมมันเนี่ยก็จะมี 5 wave อยู่ด้วยกัน ถ้าหากเราเนี่ยสามารถทำการเคลียร์ลูกกระจอกครับจนครบ 5 wave แล้วเนี่ยบอสเนี่ยมันเนี่ยก็จะทำการโผล่ขึ้นมาเห็นไหมโผล่มาแล้ว ซึ่งถ้าหากว่าผมเนี่ยทำการเคลียร์บอสได้ครับในทางระบบเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยไปฟาร์ม map หรือว่าฟาร์มทรัพยากรที่ดีขึ้นของชั้นถัดๆไปนั่นเองนะครับอ่ะโอเคฮะท่านผู้ชมเราลองมาดูครับในส่วนของหน้าต่าง interface ของตัวเกมมันบ้างนะครับ อันแรกเลยครับท่านผู้ชม ในส่วนของเกมนี้เขาจะมีในเรื่องของการอัพค่า status นะครับ อันแรกจะเป็นค่า Attack แล้วก็ HP นะครับ ซึ่งในส่วนของ quest เนี่ยเขาเนี่ยจะทำการระบุเลยนะครับว่าเราเนี่ยต้องอัพค่า Attack เนี่ยเลเวลเท่าไหร่ HP เท่าไหร่ Critical Rate เท่าไหร่นะครับ ในส่วนนี้ก็ให้อัพตามระบบได้เลยนะครับ เสร็จทีนี้ครับมันเนี่ยก็ยังจะมีในเรื่องของ skin ด้วยนะครับ ซึ่ง skin ของเกมนี้เนี่ยจะมีทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเนี่ยก็จะบวกค่า status พิเศษครับให้กับเราด้วยนะครับอ่ะเรามาดูครับในส่วนของสายเติมมันก่อนนะครับเห็นไหม มันเนี่ยก็จะบวกครับ drop rate 20% เนี่ย damage ธาตุน้ำแรงขึ้น 30% นะครับเนี่ย HP 7,000 อะไรก็ว่าไปนะครับส่วนตรงด้านขวามืออันนี้จะเป็นแบบสายฟรีนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถรับได้ครับซึ่งในทางตัวเกมจะมีเงื่อนไขนะครับเนี่ยถ้าหากว่าผมเนี่ยอยากที่จะได้ครับในส่วน costume ตัวนี้เนี่ยผมจำเป็นที่จะต้องเคลียร์ด่านครับไปถึงชั้นที่100ซะก่อนนะครับต่อมาล่ะชั้น200 300นะท่านผู้ชมครับอ่ะลองเลื่อนครับมาล่างสุดเลยอันนี้ถึงด่าน 1,500 กันเลยทีเดียวนะครับเสร็จทีนี้ล่ะท่านผู้ชมครับโอ้ยังมีอีกกว่าท่านผู้ชมอันนี้แบบสายเติมนะท่านผู้ชมครับไหนขอดูหน่อยสิเฮ้ยความจริงแล้วสายฟรีก็น่าจะซื้อได้นะท่านผู้ชมแต่ว่าเราเนี่ยแทบที่จะไม่ได้เอาเพชรเนี่ยไปสุ่มกาชาเลยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเห็นไหมเขาขายเป็น diamond ด้วยนะครับตอนนี้ล่ะอันนี้น่าจะเป็นเติมแบบล้วนๆนะครับอ่ะไปกันต่อเลยก็แล้วกันครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องนะครับเนี่ยระบบของอุปกรณ์นั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าอุปกรณ์ของเกมนี้จะได้มาจากการสุ่มกาชาปองนะครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการสุ่มกาชาปองปั๊บสามารถครับทำการเพิ่มระดับครับของอุปกรณ์ได้ด้วยเนี่ยกดจิ้มตรงนี้ได้เลยซึ่งในส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยทำการกดไปแล้วมันก็จะทำการครับหลอมรวมอุปกรณ์ทุกๆอย่างเนี่ยเอามาเพิ่มระดับให้เองนะครับพอเวลาท่านผู้ชมเนี่ยอยากที่จะทำการสวมใส่ไอเทมอันไหนใช่ไหมทำการกดจิ้มแล้วก็เนี่ยทำการกดตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถทำการอัปเกรดครับเพิ่มระดับเลเวลให้กับอุปกรณ์ได้ด้วยเห็นไหมอ่ะผมเพิ่มไปแล้วค่า status ก็จะทำการเพิ่มขึ้นอันนี้ในส่วนของชุดอ่ะกดหลอมรวมไปเลยก็แล้วกันนะครับมีในส่วนของแหวนด้วยว่ะท่านผู้ชมครับอ่ะโอเคกดหลอมรวมไปเลยก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะก็ง่ายๆนะฮะท่านผู้ชมครับระบบมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับเสร็จทีนี้ก็ท่านผู้ชมครับเรามาดูครับในเรื่องของระบบสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะครับซึ่งสำหรับเจ้าเกมนี้เราเนี่ยสามารถครับทำการพกพาสัตว์เลี้ยงนะที่ว่ามันเนี่ยจะมีในเรื่องของ skill พิเศษช่วยในเรื่องการฟาร์มกับ monster แล้วก็รวมไปถึงครับค่า status เป็น passive ให้กับตัวละครหลักด้วยสามารถติดตั้งครับได้ถึง3ตัวละครด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการติดตั้งไปเลยก็แล้วกันนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมตรงด้านขวามือเราเนี่ยสามารถทำการอัปเกรดครับในส่วนของระดับเลเวลนะครับของสัตว์เลี้ยงได้ด้วยส่วนเลเวลตรงนี้สามารถครับทำการเพิ่มระดับเลเวลครับให้กับสัตว์เลี้ยงได้นะครับแถมเขาเนี่ยก็ยังจะมีครับในเรื่องการสวมใส่อุปกรณ์นะครับให้กับสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถครับทำการอัปเกรดได้ด้วยนะครับเนี่ยทำการกดจิ้มครับที่อุปกรณ์ปั๊บกดตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งมันเนี่ยจะใช้เจ้าสมุดการอัปเกรดนั่นเองก็ได้มาจากภายในเกมนี่เองแหละท่านผู้ชมครับและนอกจากนั้นแล้วเขาเนี่ยก็ยังจะมีในเรื่องของระบบการ craft ด้วยนะครับก็เอาวัตถุดิบพวกนี้แหละมาทำการเพิ่มระดับเลเวลหรือว่าทำการครับเพิ่มพลังรบให้กับสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญครับมันเนี่ยจะมีในเรื่องการนะครับเนี่ย awake ได้ด้วยเห็นไหมเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็น skin แบบเริ่มต้นนะครับพอเล่นไปเล่นมาเนี่ยมันจะค่อยๆเท่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญเนี่ยเขาเนี่ยก็ยังจะมีในเรื่องของร้านค้ารายวันด้วยนะครับมันจะเป็นเจ้า skill ต่างๆครับสามารถเอาไปติดตั้งครับให้กับสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะครับประมาณนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับแล้วต่อมาครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบ dungeon นะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาเนี่ยจะใช้เจ้ากุญแจ นะครับรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมันเนี่ยจะมีในเรื่องของระบบธาตุเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับไม่เชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูสิเห็นไหมมังกรวันนี้เป็นธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินอะไรก็ว่าไปธาตุสายฟ้านะครับเนี่ยมันจะเป็นบอส dragon เว้ยท่านผู้ชมครับก็ทำการเคลียร์ไปเลยบอสก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคุณดู damage ผมดิโคตรแรงเลยมั้ยเป็นแสนเลยเว้ยท่านผู้ชมครับไอ้ damage ที่ว่าเป็นสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือติด critical นะครับเพราะว่าผมเนี่ยอัพ crit rate ไปแล้วนะครับแต่ว่า crit damage เนี่ยยังไม่ได้อัพเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่ะเรามาดูครับในเรื่องการสุ่มกาชาปองกันบ้างอันนี้จะเป็นในเรื่องของอาวุธนะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถใช้ใบสุ่มครับหรือว่าใช้ diamond ก็ได้ที่ว่าในทางเกมแจกมาให้นะครับซึ่งแน่นอนยิ่งเราเนี่ยทำการสุ่มปั๊บมันจะมีในเรื่องการเพิ่มระดับเลเวลครับของการ summon ด้วยนะครับอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการสุ่มครับ 6,500 เพชรไปเลยก็แล้วกันและซึ่งแน่นอนครับถ้าหากเราเนี่ยมีในส่วนของระดับเลเวลครับของ summon เนี่ยที่เยอะขึ้นครับพอเราเนี่ยทำการสุ่มเนี่ยมันเนี่ยจะมีโอกาสครับออกอุปกรณ์เนี่ยที่ว่ามันเนี่ยจะเป็นระดับ rare ๆนั่นเองนะครับถ้าหากใครเนี่ยเป็นเลเวล1เนี่ยสีเขียวจะไม่ออกเลยออกแต่สีขาวอย่างเดียวนะครับเสื้อก็เหมือนกันเว้ยท่านผู้ชมอ่ะสุ่มไปเลยก็แล้วกันปุ๊บอันนี้ผมยังเป็นเวล1เห็นไหมก็จะออกสีขาวหมดเลยนะครับส่วนอันนี้ล่ะท่านผู้ชมครับทำการสุ่มไปเลยก็แล้วกันอันนี้เนี่ยสามารถครับเนี่ยเอาไปทำการเพิ่มระดับเลเวลครับให้กับ skill นะครับของสัตว์เลี้ยงได้ด้วยส่วนอันนี้เนี่ยผมได้โอ้โหท่านผู้ชม skill rare นะระดับ legendary ว่ะท่านผู้ชมเสร็จทีนี้ครับเขาเนี่ยก็ยังจะมีในเรื่องการ summon ไข่ด้วยนะท่านผู้ชมครับอันนี้มันจะมีในเรื่องของระยะเวลานะครับเป็นตัวกำหนดด้วยนะครับยิ่งมันเนี่ยเป็นไข่ที่ rare ใช่ไหมมันเนี่ยจะใช้ระยะเวลาเนี่ยที่เยอะขึ้นนะครับเสร็จทีนี้ครับในเรื่องของหนังสือเนี่ยมันเขียนว่าเมนูนะครับเป็นในเรื่องของระบบฟังก์ชันต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขอกดดูครับในส่วนของอันดับ ranking ครับอันดับ1เลยก็แล้วกันนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับซึ่งเขาก็ใส่อุปกรณ์ระดับสีชมพูนะท่านผู้ชมครับสต่อมาครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของอีเวนต์ว่ะท่านผู้ชมครับนี่สามารถใช้เหรียญเนี่ยมาทำการแลกได้ด้วยนะครับน่าจะเป็นแบบว่าร้านค้ารายวันนะท่านผู้ชมครับ New Player ล่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ Quest Mission เห็นไหมระบบ Achievement นู่นนี่นั่นนะท่านผู้ชมครับยังไงเนี่ยก็อย่าลืมนะครับมาทำการกดรับไอเทมกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับในเรื่องของระบบภายในของตัวเกมแบบคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยครับซึ่งแน่นอนครับว่าในส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทำการแปะไว้ให้ครับที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอเลยก็แล้วกันนั่นเองครับผม แล้วก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปอย่างไรก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม